อาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นใหม่ปีนี้ก็ 14 ทีมเข้าร่วม
ครับ ถึงตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ไม่หมู
นัดแรกสโมสรไทยไม่ชนะเลย
บุรีรัมย์นี่ถึงแพ้นะ
นะครับ นัดต่อไปเนี่ย BG เจอสวายเลียงเนี่ย
ครับ
ถ้าจัดตัวเหมือนไปอินโดนะ
มีโอกาส
แพ้เลย
แพ้เลยเหรอ
เขาพูดอย่างนี้เลย
เล่นในบ้านนะ
อันนี้คือมุมมองของโค้ชที่เขาอยู่
ที่ไปคุกคีอยู่ที่นู่น
ที่กัมพูชาเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้
ถูกต้องแต่เป็นว่านัดแรกนี่ก็ได้เห็นแล้วเราไม่ง่ายแล้ว
ผมก็ยังเชื่อว่าเอาตัวรอดได้นะเกมแรกมันเป็นเรื่องการ rotation อาจจะประมาทด้วยหรือเปล่า
ครับ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าสโมสรของไทยไม่ได้แชมป์นะเสียฟอร์ม
เออ
แก้วมันสวย
ครับผม
อ้าวคุณเงียบทำไมอ่ะ
เข้าแล้ว คอกไซเคิลยังอยู่กับเรานะฮะโอ้แล้วนี่ก็เลยเอามาโชว์โอ้โหพี่เบิ้ลสวยนะแก้ว
เข้ากับเสื้อ ในทะเลมีฉลาม
อุ๊ย
พ็อกไซเคิลมีน้ำแดงเนี่ย
นี่แน่ ดื่มน้ำแดงฮะกลางวันต้องดื่มน้ำแดงก่อนไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นลม ก็มีหลายแบบนะครับคอกไซเคิลซึ่งก็เป็น
ถูกใจมาก
แก้วเก็บความเย็นเก็บความร้อนเก็บได้หมดเลยนะครับ
ครับ
เย็นทั้งวันทั้งคืนนี่อันนี้ก็อีกหนึ่งดีไซน์
มันอยู่ที่ดีไซน์ด้วยนะ
สวย
คือดีไซน์ทรงแบบนี้แล้วก็ลวดลายมันคือวัสดุอุปกรณ์อย่างดีอะครับ
แล้วก็หลายไซส์ด้วยพี่เบิ้ลอันนี้ก็เป็นไซส์กลางๆแบบพกพาได้
นี่เขามีบอกไง อันนี้600 มิล
อันนี้ถือว่านี่เก็บน้ำร้อนเก็บอะไรได้ทั้งวันเลยนะ
สองกระป๋องอยู่
อะไร ของกระป๋องอะไร
โซดา เฮ้ยแต่เป็นอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้700เลยเหรอ
<laughs> สอง
อ๋ออันนี้มันเป็นทรงแบบหนาไง
อันนี้ของผม
อ๋อ อันนี้ใส่ได้เยอะกว่านะ
650
อันนี้600เอ้ย600เหรอ
มันเท่ากันหรือมั้ง
แสดงว่ามันทรงมันแบบ
แค่ดีไซน์
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็
แล้วก็จะมีทรงเล็กทรงใหญ่
2 ป๋อง
<laughs> ป๋องอะไรป๋องอะไร
บวกน้ำแข็งอีกนิดนึง อะไรเงี้ย
<laughs> โหถ้าอย่างนั้นอ่ะน้ำแข็งอยู่ยาวนะ น้ำแข็งเติมทีเดียว
ก็เติมทีเดียว
แล้วน่าจะหมดหลายป่องแล้วคราวนี้
เวลาไปดูบอลนะฮะก็พกเข้าไปดูดชื่นใจ
โอ้ สบาย สุดยอด
ผมบอกเลยใครมาจ้างผมเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่า
หวาน
โฆษณาเข้า CAMP BALLTHAI เนี่ย present นี่หายห่วง
หวาน หวานเจี๊ยบเลยทีเดียว
หวานเจี๊ยบเลย
ขอบคุณด้วยนะครับกับ Cox Cycle นะครับก็ไปติดตาม
ครับ
Cox Cycle Thailand ได้ในโซเชียลนะ Facebook IG นะครับก็ไปดูได้หลายแบบแล้วก็ในการจะซื้อออนไลน์เนี่ย
ครับ
Shopee Lazada มีหมด
ครับ
นะครับฝากไว้ด้วยนะครับ
ลายฝากเจ้าของด้วยลายทหารตรงนี้มีไหม
เยอะแล้วมีเดี๋ยวจัดให้
โอเคเอาลายทหารตรงนี้นะพูดออกเลยนะ
เดี๋ยวเขาจัดให้เลย โอเคถ้าไม่มีเดี๋ยวเขาผลิตให้ แล้วกินน้ำแดงก็ปากแดงกันเดี๋ยวจะมีเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ากินน้ำแดง ก็ยังอยู่กับ CAMP BALLTHAI นะครับในเดือนกันยายนเดือนที่แบบมันก็เต็มไปด้วยฟุตบอลหลากหลายรายการ
ครับ ครับ
EP ที่แล้วเราคุยถึง AFC Champions League ที่ปรับเปลี่ยนรูปแบบมี 3 ถ้วยใหญ่นะครับสำหรับการชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ครับ
ถ้วยใหญ่ที่สุด Elite ก็ไปลุ้นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดกัน ACL2 ก็ลุ้น 3 ทีมนะครับทรูแบงคอกการท่าเรือแล้วก็เมืองทองนะครับแต่ว่าปีนี้ก็ความคึกคักของฟุตบอลถ้วยสโมสรเนี่ยก็มีอย่างต่อเนื่องแล้วก็ในระดับอาเซียนบ้านเรา
ครับ ครับ
ก็มีเหมือนกันนี่เบิ้ล
เป็นการปัดฝุ่นกลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งนะของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนหรือว่าอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพ ผมไม่ชัวร์ ว่าสโมสรไทยเคยไปเล่นกี่ครั้งที่จำได้ชัวร์แน่ๆเนี่ยหนึ่งครั้งคือ BEC เทโรศาสนะใครดู Bubble Way EP เทิดศักดิ์ใจมั่นคุณจะเห็นที่เขายืน act โชว์พร้อมกับรูปนั่นคือปีที่ผมไปทำข่าว เตะที่อินโดนีเซียแล้วก็มันมีทีมเชิญคืออีสต์เบงกอลของอินเดียไบซุงบูเตีย
ตอนนั้นดังมาก
ยังอยู่ แล้วก็เป็นปีที่เทโรได้รองแชมป์ AFC แชมเปี้ยนลีก คุณไปถามวรวุฒิศรีมาคาได้เอาวรวุฒิรู้สึกไม่ได้เล่นเพราะว่าตอนนั้น ไปเล่นอินเดียหรือเล่นอะไรแล้วไม่เล่นพี่โอ่งก็อยู่เวียดนามอะไรเงี้ยก็
อินเดียไหมอินเดีย ก็คือหลังจากที่ได้รองแชมป์ ACL
ใช่
ก็เทโรก็มาเล่นรายการนี้ต่อ
ใช่ ปี 2003 นัดชิงแพ้อีสต์เบงกอลนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าจะมีพนักงานยาสูบเคยไปเล่นใช่ไหม
2003 ใช่ ใช่ที่บรูไน
แต่ผลงานไม่ดี
ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่ ตกรอบแรก
ตกรอบแรกไปนะครับ
อันนั้นก็คือการเริ่มต้นถูกไหม
เมื่อก่อนเตะเป็นแบบทัวร์นาเมนต์คือมีสนามแบ่ง2สายเตะได้แชมป์อะไรว่ากันไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยคือจริงๆมันมีแนวคิดที่จะจัด
ครับ
อาเซียนแบบแชมเปี้ยนลีกมานานแล้วจำได้ไหมที่มันมีข่าวว่าเฮ้ยจะจัดแบบแชมเปี้ยนลีกอ่ะมีเจ้ามีเยือนอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้จัดสักทีจนทำท่าว่าจะจัดจริงๆแล้วก็ไปโดนโควิดไงที่ตอนแรกพีทีประจวบเกือบได้สิทธิ์ไปเล่นอ่ะ
อ๋อในฐานะแชมป์ลีกครับ
ใช่
แต่คราวนี้ มันเป็นถ้วยเดียวกันกับแม่โขงคลับไหมก่อนหน้านี้
ไม่ใช่สิ
แม่โขงคลับนี่แค่ในเวิร์กของ
อันนั้น แม่โขงขับนั่นเป็นแบบเป็นทัวร์นาเมนต์พิเศษ
เวิร์กของคนที่อยู่ใกล้ๆแม่โขงเนี่ยเหรอ น้ำโขงนี่ป่ะ
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
น่าจะใช่ไหม
น่าจะเป็นอย่างนั้น
แต่ไม่เกี่ยวกันนะ
ไม่ได้เกี่ยวเลย
กับอาเซียนคลับแชมเปี้ยนชิพไม่เกี่ยวกันโอเค
ไม่ได้เกี่ยวเลยอันนี้เป็นคือเขาไปขายสปอนเซอร์มาได้ Shopee
เราจะ Shopee เขาก็ลงทุนเนาะ
คุณเคยเป็นลูกค้า Shopee ไหม
เป็นครับเด้งทั้งวันเลยของ
คุณเต้นเป็นไหม
โอ้ย
คุณเห็นนักบอลมาเต้นยัง
คือถ้าสมมุติ
โรนัลโดยังเต้นเลยนะ
ได้สปอนเซอร์คงจะต้องเต้นใช่ไหมเราอะ
Shopee ครับติดต่อมาเดี๋ยวมดสุรเดชเต้นให้
ถามผมก่อนไหมล่ะ
เอาไหมล่ะ
ได้แหละ
โอเค
แต่แม่งติดต่อมาจริงนี่เยอะ
อ้าวก็จริงๆมา
ก็
CAMP BALLTHAI ที่ช่วยประชาสัมพันธ์ได้เลยนะ
ถูกต้องเพราะจริงๆก็เป็นรายการที่มีความน่าสนใจในการติดตามมาก
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ปีนี้เงินมันเยอะมากคือบางคนอาจจะเข้าใจผิดแต่ผมมีข้อมูลที่ชัดเจนนะผมบอกเลยนะว่าปีนี้เนี่ยจริงๆกับแชมป์เนี่ยเขาได้ 400,000 เหรียญนะมด
400,000 เหรียญเท่ากับเท่าไหร่ฮะ
คูณ34ไป
หลายสิบล้านอยู่เนอะ
10เกือบ15 ล้านนะ
อ่า
ประมาณนั้นน่ะแต่ว่าไอ้ที่บอกว่าได้กัน500,000
ครับ
เหรียญเนี่ย
อืม
มันคือเป้าหมายของเขาเนี่ยเขาวางเป็นระยะยาวเลยนะสปอนเซอร์มันอยู่ถึงปี 2028 500,000 เหรียญเนี่ยคือปี
อืม โอ้โห
2028 มันจะไปถึงตรงนั้นนะ
500,000 เหรียญนี่ประมาณ18 ล้านเกือบ20 ล้านอ่ะ
ประมาณนั้นน่ะ
ประมาณนั้น
แต่เอาแค่ปีนี้เนี่ย14-15 ล้านเนี่ยกับการเตะ9นัดอ่ะ
ครับ เยอะมากนะ
มันเยอะมากนะ
เยอะมากเยอะมาก
ถือว่าไม่น้อยเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อาเซียนคัพแชมเปี้ยนชิพในซีซั่นใหม่ปีนี้ก็ 14 ทีม
ครับ
เข้าร่วมใช่ไหมฮะซึ่ง
ครับ
10 ทีมเนี่ยเป็นทีมวางมาแล้ว10 ทีมมันจะเป็นทีมวางมาแล้วซึ่งก็เป็นเรื่องของค่าสัมประสิทธิ์นั่นแหละพี่เบิ้ล
ครับ ใช่ใช่ใช่
พวกแบบอินโดมาเลไทยเวียดนามสิงคโปร์
อืม อืมอืมอืม
ฟิลิปปินส์สิงคโปร์ฟิลิปปินส์ได้โควต้าละทีม
ครับ
นะฮะซึ่งบ้านเราเนี่ยก็จะเป็น2ทีมอย่างบุรีรัมย์ ในฐานะแชมป์ไทยลีก
ครับ
และ BG ในฐานะรองแชมป์ไทยลีกปี 2002-2003 การคัดทีมมันคัดยังไงในช้อปปี้
เนี่ยอันเนี้ยผมก็ไม่ชัวร์เพราะตอนที่ผมได้ยินข้อมูลแรกเนี่ยเขาเอา ลีกคัพของปีที่แล้ว
ก็คือแชมป์ลีกครับ
จำได้ไหมปีที่แล้วที่บุรีรัมย์ชนะ BG อ่ะ
เดี๋ยวนะใครเป็นคนคัดว่าเอาโควต้าไหนเป็นโควต้าไหนมันก็ว่า
AFF เป็นคนส่งจดหมายมาที่สมาคม
ครับ
ให้คุณพิจารณาทีม
ผมสมมติผมเป็น AFF ผมส่งมาพี่เป็นประเทศไทยไทยแลนด์ได้2ทีมโควต้าแล้วแต่คุณส่งมาเลยโอเค
ใช่ ถูกต้อง และเขารู้มาตั้งนานแล้วว่าจะเป็น2ทีมนี้แต่มันไม่มีข่าวแต่ว่าบางอีกกระแสข่าวก็ว่ามันเอามาจากฐานแฟนบอลแชมป์ไทยลีกอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้
ซึ่งผมดูว่ามันอาจจะตอบ
มันจะซับซ้อนไปหน่อยนะ
ไม่ตอบ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยปีนี้เขาก็ยังไม่บอกเลยว่าถ้าปีหน้าจัดอ่ะจะเอาทีมไหนไป
ใครจะได้ ใครจะไป
มันอาจจะมีความลักหลั่นตรงนี้อยู่เพราะว่าอย่างมาเลเองยะโฮก็ปฏิเสธที่จะเล่นในรายการนี้
ถูกต้องเพราะว่าเขาอาจจะไปเล่นถ้วยใหญ่กว่าอะไรอย่างงี้
ถูกไหม เพราะฉะนั้นมันไม่ได้การันตีว่ามันจะต้องเป็นแชมป์ไทยลีกหรืออะไรแล้วก็ปีนี้สมาคมเองก็ไม่ได้บอกว่าแชมป์ลีกคัพอ่ะ
อืม
เราจะได้ไปเล่นหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าณ
อืม
ปัจจุบันเนี่ย
ปีนี้
บุรีรัมย์กับ BG ได้สิทธิ์ไปเล่น
ฐานะแชมป์กับรองแชมป์ไทยลีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
หรือว่ารีโวคัพ
อ๋อเพราะ BG ได้รีโว
รีโวคัพอะไรประมาณนี้
เอาเป็นว่าเดี๋ยวรอความชัดเจนในปีหน้าแล้วกันแต่ว่าผมถ้าในมุมผมนะผมก็อยากให้กระจายความ
ครับ
เขาเรียกว่าสำคัญของบอลถ้วยเนาะ
บอลรีโวคัพเห็นด้วย
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างลีกคัพเนี่ยมันก็อาจจะเป็นถ้วยที่ จะได้มี สิ่งที่หลายทีมอยากจะได้เหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่แบบเงินรางวัลอย่างเดียวถูกไหมฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ ก็ไปแข่งขันกันก็อย่างที่มดบอกมีอยู่14ทีม
ครับผม
เตะเพลย์ออฟไปแล้วตอนนี้มันก็แบ่งเป็น2กลุ่ม
ครับ
กลุ่มละ6นะ
อันนี้รูปแบบการแข่งขันคือพบกันหมดเลย
พบกันหมดแต่เตะขาเดียว มันก็จะคล้ายๆกับ AFC Champions League ในแง่ที่ว่าเตะขาเดียว
ก็ไม่ต้องไปเย่าเยือนกัน
ใช่คือ6ทีมเจอกันเนี่ยรอบแรกคุณเตะ5นัด
ครับ ครับ
อย่างที่บอกรอบแรกคุณเตะ5นัดจับฉลากเลยเหย้าเจอใครเยือนเจอใคร
อืม อืม
5นัดรอบแรกรอบรองคุณเล่น2นัดเหย้าเยือนรอบชิงคุณเล่น2นัดเหย้าเยือน
ครับ อืม
ถึงบอก9นัดชิง14ล้านนะมด คิดดูดิว่าเงินมันเยอะขนาดไหน
นะ
นะ มันก็เลยโอ้โหเป็นสิ่งที่ล่อตาล่อใจไม่น้อยเลยเหมือนกันนะ
ก็ ผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าฟุตบอลถ้วยในระดับทวีป
ครับ อ่า
ระดับภูมิภาค
ครับ
มันก็จะได้มีมูลค่ามากขึ้น
อืม
หลายๆหลายสโมสร ในภูมิภาคเนี่ยมันก็จะได้มีจุดโฟกัสด้วย
เออ
แล้วผมอ่ะมีความรู้สึกว่าประเทศเราเนี่ยหมายถึงว่า
ใช่
บอลบ้านเรานะครับ
อืม
มันยังไม่ถึงระดับ top ของเอเชียหรอก
ลุ้นแชมป์ลำบาก
เหมือนอารมณ์ประมาณก่อนหน้านี้ที่มันมี AFC Champions League ใช่ไหม
ครับ
และมี AFC Cup อ่ะ
อืม
แล้วผมก็มีความงงอยู่ตลอดว่าทำไมเราถึงไม่เล่น AFC Cup ไม่ได้
ก็เพราะเรา บางคนก็ไม่เข้าใจแต่ก็ต้องบอกว่าเพราะว่าค่าสรรพสิทธิ์เรามันเกินระดับที่จะไปเล่น
เออ
AFC ครับ
ใช่
เราถูกวางอยู่ในระดับที่มันต้องไปเล่น AFC แชมเปี้ยนลีก
แต่ประเด็นของมันก็คือมันก็เป็นความงงงวยของ AFC มาโดยตลอดเนาะ เพราะว่าถ้าพี่เบิ้ลบอกว่าเรามันเป็นทีมระดับกลางๆของทวีป
ครับ
ที่แบบว่าอยู่ข้างบนแหละ
เออ
แม้ว่าโอเคเราอาจจะไม่ได้ลุ้นถึงแชมป์ไม่ได้ลุ้นถึงรอบลึกๆ
อืม อืม
แต่เราก็ดีพอที่จะไม่ได้เล่นข้างล่างก็คือ AFC ครับ
เออ เออ
แต่ในทางกลับกันในยุโรปอ่ะ
เออ
ทีมจากอังกฤษเนี่ยมันก็เล่นยันถ้วยคอนเฟอเรนซ์น่ะพี่เบิ้ล
นะ
ถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
คือจริงๆมันก็ทำให้มูลค่าของถ้วยอ่ะ
ครับ
มันก็มีเขาเรียกว่าน่าติดตามมากขึ้น
มันก็มีทีมที่มีเบอร์ทีมที่ดึงดูดคนได้ไปเล่น
ใช่ ไม่ใช่แบบพอเวลาโปรแกรมอ่ะเหมือนแต่ก่อนเนี่ย AFC Champions League กับ AFC Cup แข่งกันเนี่ยใครจะไปดู
เออ
AFC Cup อ่ะถูกป่ะแต่คราวนี้พอโอเคมันมีถ้วยอาเซียนคัพมาเนี่ย
ใช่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  อืม
มันก็น่าติดตาม
ใช่
แม้ว่าหลายคนมองว่าโอ้เบอร์ระดับบุรีรัมย์ไปนะ BG ไปนะไปเจอทีมอย่างเวียดนามอย่างอินโด
อืมอืม ครับ เออ
ซึ่งก็ต้องบอกว่าเบอร์ของทีมเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่เบอร์ต้นๆของลีกซะด้วยซ้ำนะบางทีมถูกไหมพี่เบิ้ล
อืม ถูกต้องถูกต้อง
แต่ผลการแข่งขันนัดแรก
ก็นั่นแหละ
มันจะทำให้เห็นแล้วว่ามันก็ไม่ง่ายนะ
คือเราต้องบอกก่อนว่าตอนก่อนแข่งหลายคนบอกไปเตะทำไมทัวร์นาเมนต์ระดับอาเซียน
โอ้ยังไงก็ชนะอยู่แล้วเจอแบบนี้
มาตรฐานไทยดีกว่าคืออันดับแรกเลยผมว่ามองสโมสรอย่างบุรีรัมย์อย่างบีจีเนี่ยเขาไม่ได้คิดแค่นั้นแหละมันเป็นการประชาสัมพันธ์สโมสรด้วย
ครับ
ในการสร้างแฟนคลับเครือข่ายอะไรก็ว่ากันไปนะ
ถูกต้อง
แล้วก็ถึงตอนนี้คุณก็รู้แล้วว่ามันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิด
ไม่หมู
นัดแรกสโมสรไทยไม่ชนะเลย
บุรีรัมย์นี่ถึงแพ้นะ
นะครับ บุรีรัมย์ไปแพ้กองงานฮานอยนะครับ BG ไปเสมอกับ PSM มากาซ่า
อินโดนีเซีย
อินโดนีเซียนะครับผมบอกเลยว่าสิ่งที่เป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เงื่อนไขสำคัญในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างหนึ่งนะก็คือโควต้านักเตะต่างชาติ ลงได้5+1 5+1 ก็คือ5คนที่ไหนก็ได้
ครับ อ่า
บวก1คือการเป็นอาเซียนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเอา
อืม
local ด้วยกันเนี่ย
อืม
ไทยก็ขี่ชาวบ้านเขา
ถูก
แต่กองงานฮานอยพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า
โอ้โห
ถ้าต่างชาติ5+1เนี่ยเขาก็คือ5ต่างชาติบวกกับทีมชาติเวียดนามเนี่ยเขาก็สู้กับบุรีรัมย์ได้
ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายไม่ง่าย
ถูกไหม
เพื่อทำให้คุณภาพของถ้วยเนี้ยมันเลยน่าจับตามอง
น่าจะมอง
เพราะว่าพอทีมระดับ top ของ ต้องบอกว่าระดับ top ของอาเซียนอย่างบุรีรัมย์อย่าง
ครับ
BG ออกสตาร์ทแบบไม่ชนะด้วยกันทั้งคู่
อ่า
บุรีรัมย์ถึงขนาดแพ้เนี่ย
อ่า
คราวเนี้ยอันเนี้ยถ้วยเนี้ยน่าสนใจแล้วต่อจากนี้
นะแต่ว่ามันก็นั่นแหละคือเราก็ต้องมองในมุมนึงว่ามันเป็นเรื่องของการ rotation นักบอลนะมด
ครับ
เพราะว่าทีมในไทยลีกก็ต้องเตะแล้วก็ไปเล่นรายการ Shopee Cup เนี่ยมันอาจจะ เรียกว่ามันอาจจะ rotation อ่ะ
อืม
คือเป้าหมายก็อาจจะแค่เอาตัวรอดในนัดเยือนหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นัดแรกไม่ชนะเนี่ยนัดต่อไปมันไม่ได้ละ
ครับ อืม ใช่
นะครับแล้วก็ ผลคู่อื่นมันก็มีพลิกนะ
ใช่ครับ
ตรังกานูนี่พังคาบ้านนะ ถูกไหม
ตังกานู
แพ้ สวายเลียงใช่ไหม
จากกัมพูชา
ถูกไหม
2-3
หรือว่าทีมอย่างทีมที่ไป AFC Champions League อ่ะ
ไลออนซิตี้เซลเลอร์
ก็แพ้ในเกมแรก
แพ้แบบเละเลยแพ้ 0-3 เลยนะ
โดนใครยิงนะ
บอร์เนียว
บอร์เนียวของอินโด
อินโดนีเซีย
เห็นไหม
3-0
มันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกเกมเนี่ยมันต้อง
ครับ
ลุ้นหน่อย
คือมัน
สวายเลียงนี่นะข้อมูลนิดนึงนะ
ไม่
คุณเทิดศักดิ์เขาบอกว่า ลูกเขยฮุนเซน
เป็นเจ้าของ
เพราะฉะนั้นทีมมีตัง
มีตังค์แน่นอน
เทิดศักดิ์ฟันธงเลยว่านัดต่อไปเนี่ย BG เจอสวายเลียงเนี่ย
ครับ
ถ้าจัดตัวเหมือนไปอินโดนะ
มีโอกาส
แพ้เลย
แพ้เลยเหรอ
เขาพูดอย่างนี้เลย
เล่นในบ้านนะ
อันนี้คือมุมมองของโค้ชที่เขาอยู่
ที่ไปคุกคีอยู่ที่นู่น
ที่กัมพูชาเพราะฉะนั้นประมาทไม่ได้
ถูกต้องมันก็ทำให้ถ้วยนี้มันมี ความน่าติดตามมากขึ้นแล้วมันก็เป็นความท้าทายของทีมบ้านเราเนาะ
ครับ ครับ
คือจริงๆแล้วในถ้วยก่อนนั้นเนี้ยอย่างที่ผมยกตัวอย่างไปก็คือไอ้แม่โขงขับอ่ะมันเป็นทัวร์นาเมนต์แบบสั้นๆนะพี่เบิ้ล
เตะแป๊บเดียว 3 ทีม
มันเตะแบบ
5 ทีมบางทีอ่ะ
ไขว้กันเจอกันแป๊บเดียวเนี่ยแต่ว่าความเข้มข้นตรงนี้มันจะมีแล้วก็สิ่งที่เราอยากที่จะเห็นคือ
ครับ
เราเห็นฟุตบอลอาเซียนในระดับทีมชาติอ่ะพี่เบิ้ลAFF Mitsubishi Electric Cup อะไรเงี้ย
ครับ
เราเห็นการเย้าเยือนทีไรแบบไปแล้วแบบแฟนบอลมันเยอะเนาะแต่คราวนี้มันจะเป็นสโมสรที่เราอาจจะยังไม่เห็นกับบางทีมบางสโมสรแต่คราวนี้เราก็จะได้เห็นว่า
ครับ
ประชากรของคนอาเซียนเนี่ยเขาชอบดูฟุตบอลเนาะ
ใช่ใช่
ภาพของความคลั่งไคล้ของฟุตบอลในระดับเนี้ยเราจะได้เห็นมากขึ้นเพราะว่าอย่าง BG เนี่ยเขาก็จะมีโปรแกรมไปเยือน เมียนมา ฉานยูไนเต็ดใช่ไหมจะไปที่
ฉาน ตัวนา
ตูวันนาที่ย่างกุ้ง
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นภาพที่เราแบบ
ครับ
ไม่ค่อยชินตาเท่าไหร่แต่ว่าสำหรับทีมเองอันเนี้ยน่าจอดเหมือนกันพี่เบิ้ลบุรีรัมย์
ใช่ ครับ
EP ที่แล้วเราคุยแล้ว
ครับ
กับการไปลุย AFC Champions League Elite ซึ่งโอ้โหเป็นเวทีที่แข็งโป๊กแน่นอนสำหรับพวกเขาแต่ว่าการเตรียมทีมกับเรื่องของโควต้าต่างชาติต่างๆก็น่าจะน่าติดตามในโฉมใหม่เนาะแต่คราวนี้กับ
ครับ
Shopee มันอาจจะอีก part หนึ่งนะเพราะตอนนี้เราจะคุยกันว่าบุรีรัมย์กำลังจะเจอโปรแกรมทั้งฟุตบอลไทยลีก
ใช่
AFC Champions League Elite
ครับ
และ Shopee Cup ใน ช่วงเวลาเดียวกัน
ต้องบริหารจัดการให้ดีนะครับแต่ว่าทัวร์นาเมนต์เนี่ยผมบอกนิดนึงว่าผมว่ามาตรฐานมันดีนะมันดีในแง่ที่ว่ามี VAR ทุกเกม
ดีนะ
แล้วก็ถ้าสนามไม่ผ่านคุณต้องหาสนามที่พร้อม
ก็คือต้องเอาใช้สนามที่พร้อม
อย่าง PSM มากาซ่าเนี่ยเกมแรกคนอาจจะไม่เยอะอย่างที่คิดเวลาไปอินโดคนต้องเยอะใช่ไหมเพราะเขาไม่ได้เล่นในสนามตัวเองเพราะว่าสนามเขาไม่พร้อมเขาเลยต้องไป
ครับ ใช่ใช่
เล่นอีกเกาะอะไรนะเปอร์ซิบัมอะไรสักอย่างหนึ่ง <laughs> จำชื่อเกาะไม่ได้ คือ
PSM อ่ะ
มาตรฐานมันดี
ครับ
ในมุมนึงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยผมว่าทัวร์นาเมนต์นี้ถ้าสโมสรของไทยไม่ได้แชมป์นะ เสียฟอร์ม
จริง จริงๆ
ถูกไหม
อันนี้เห็นด้วยแต่ผมว่าก็ไม่ง่าย
เออ ก็ไม่ง่ายไง
ไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกอ่ะอย่างโดยเฉพาะบุรีรัมย์ก่อน
ครับ
ผมว่าการที่พวกเขามีโปรแกรมล้นมือเนี่ยอันนี้ก็น่าตามนะพี่เบิ้ลเพราะว่าเราจะเห็นว่าบุรีรัมย์ช่วงประมาณเดือนกันยาต่อตุลาเนี่ยโอ้โหโปรแกรมแน่นมากนะ
ครับ เยอะเยอะ
โปรแกรมแบบสัปดาห์กลางสัปดาห์สุดสัปดาห์กลางสัปดาห์อย่างเงี้ยแล้วก็สิ่งสำคัญคือมันมีการเดินทางด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่แต่ Shopee Cup เนี่ยมันดีอย่างคือพอมันเตะเดี๋ยวก็เตะกันยาเสร็จเนี่ยแล้วมันไปเตะอีกทีปีหน้าเลยมันจะได้เว้นแต่ปีหน้าเนี่ยมันกลับมามันก็จะเป็นมกรากุมภา
ครับ ใช่ ครับ
ซึ่งมันก็อาจจะไปเข้มงวดในช่วงนั้นหน่อยเพราะเขาวางโปรแกรมเพื่อให้มันเตะข้ามปีแล้วก็ไปชิงในช่วงท้ายเหมือนกันคือถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้เนี่ยมันจะเป็นหนักกับช่วงท้าย
ครับ ก็เป็นว่า โกยได้รีบโกย
โกยได้รีบโกย
แต่เป็นว่านัดแรกนี่ ก็ได้เห็นแล้วเราไม่ง่ายแล้ว
ผมก็ยังเชื่อว่าเอาตัวรอดได้นะเกมแรกมันเป็นเรื่องการ rotation อาจจะประมาทด้วยหรือเปล่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยไอระบบต่างชาติมันลงได้5+1เนี่ยชาติอาเซียนมันก็ไม่ไปลองเรานะ
ครับ ครับ
กลับมาเล่นในบ้านยังไงมันต้องตบให้ได้แหละใช่ไหม
ก็สองสายสายละ6เอาที่ 1ที่2เข้าไปเป็นรอบรองเลย
ครับ รอบรองเลยได้เยือน
ไม่ต้อง เขาเรียกว่าอะไรเยอะแยะ
ใช่
สาย A เจอสาย B นะ
เอาใช่สิ
แชมป์รองแชมป์เจอกันนะ
ใช่สิ
อ้าวทำไปเล่นไปนะบุรีรัมย์ BG ไม่มาตามนัดนะ
ทำไมอ่ะ คือควรจะต้องไปเจอกันนะชิง
ไม่มาตามนัดนี่
แต่ไปเจอกันตอนไหนก็ไม่รู้ล่ะเอาเป็นว่า
ไม่มาตามนัดนี่เป็นเรื่องเหมือนกันนะ
คือเท่าที่ดูเนี่ยไอ้สโมสรที่มันจะมาแย่งอ่ะในอาเซียนจริงๆตอนเนี้ย
ครับ
ยะโฮคือทีมที่ไประดับเอเชีย
ก็คือก้าวเกินกว่าเราในบางจังหวะแล้ว
เกิด เพราะเงินก็มหาศาลมาก
ถูกต้อง
แต่ทีมอย่างเซเลอร์อย่างเงี้ย
ยังไม่ถึง
นัดแรกก็ โดนไปแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทีมสโมสรไทย
ฮะ ยังไม่ถึง
ต้องแชมป์
ถูกต้องจะใครก็แล้วแต่
จะใครก็แล้วแต่ต้องแชมป์ถ้าไม่แชมป์เสียฟอร์มนะ
ถูกต้อง
แล้วก็ไม่มีถ้วยลาซาด้าให้เล่นนะ มีถ้วย Shopee Cup อย่างเดียวนะ
มุกนี้ได้
เอาฮาเอาฮาอย่างเดียวเอาฮาอย่างเดียว
เอาฮาเพราะฉะนั้นรายการนี้ก็มีถ่ายทอดสด
ที่ BG Channel
BG Channel
สโมสรของไทยโอ้ไม่ใช่ BG Channel มีเยอะเลยถ่ายทอดสดเลือกดูได้เลยไทยรัฐทีวี
ไทยรัฐทีวีถ่ายด้วยใช่
ไทยรัฐทีวีถ่ายออกทีวีเนี่ยสโมสรไทย
ก็คือ BG บุรีรัมย์เล่น
บุรีรัมย์ BG ส่วนระบบ OTT เนี่ย BG Channel AIS Play แล้วก็ไทยรัฐออนไลน์
อ๋อ
ถ่ายทุกคู่
ทุกคู่ โอเค
อ๋อ BG จะถ่ายแค่คู่บุรีรัมย์ BG AIS Play รู้สึกจะถ่ายทุกคู่
ก็มีทุกเกมให้ได้ดู
ทุกเกมก็นั่นแหละขายยาจากไปดูบอลเนียวอะไรก็ไปดูกันอ่ะ
ครับ
คุณดูได้หมดอ่ะ
ดูได้เพราะฉะนั้นก็โอ้โหคึกคักนะ
คือคัก
ปีนี้ฟุตบอลบ้านเราคึกคักหมายถึงว่าลีกก็มี ถ้วยที่สโมสรไปเล่นก็มีแล้วเราก็จะได้ตามกันตลอดทั้งปีนะฮะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ก็เอาใจช่วยนะครับ2 EP ที่เราคุยกันมาก็จะเป็นเรื่องการติดตามตัวแทนของบ้านเรา
ครับ
ไปเล่นในถ้วยเอเชียถ้วยอาเซียนก็ว่ากันไปแล้วก็จะได้เป็นการยกระดับบ้านเราด้วยเนาะ
ครับ
คือตอนนี้มันอาจจะเป็นภาพของทีมใหญ่ๆที่มันไปแล้วมันเป็นขาประจำเหมือนกันบุรีรัมย์ BG เมืองทอง แบงคอกอะไรอย่างเงี้ย โอกาสหน้าอยากให้ทีมแบบนะ
ใช่
กลางๆทีมที่แบบไม่ได้ออกไปเจอแบบทีมใหญ่ๆอย่างเงี้ยได้ไปเล่นบ้าง
มันก็ควรมีความชัดเจนที่บอกนะว่าควรจะบอกไปเลยว่าให้สิทธิ์กับทีมไหน
ครับ
ถ้ามันมีชิงแชมป์สโมสรอาเซียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
นะครับ
อ่ะฝากไว้ด้วยครับกับการติดตามตัวแทนของบ้านเรานะครับขอบคุณด้วยสำหรับ Cox Cycle นะครับ
ชื่นใจมาก
วันนี้นี่คุยไปจิบไปนะฮะ กี่ป่องแล้วเนี่ย
อ๋ออันนี้เขาเก็บความเย็นลืมไปโทษ ไปเขย่าไม่ใช่
มีกึกกึกด้วยขอบคุณ Cox Cycle Thailand นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันแล้วก็ผู้สนับสนุนใจดีท่านอื่นๆเรียนเชิญเลย
inbox เข้ามาได้เลยติดต่อมาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมว่าเรามีตอบคำถามแฟนรายการในทุกเดือนแล้วอย่าลืมฝากคำถามมาได้เลย
ครับ โอ้ย ฝากคำถามไปเลยฮะ
ครับ
เอาแบบเด็ดๆเลยนะเดี๋ยวผมชงเอง
แหมชงให้เราโดนอย่างเดียว เดี๋ยวเรื่องทีมชาติไทยอาจจะมีการพูดคุยกันด้วย
ได้
หรือว่าอยากจะให้พูดคุยเรื่องอื่นๆเรื่องอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาได้
แจ้งมาได้เลยนะครับ
ครับ
CAMP BALLTHAI ครับทุกวันพฤหัสบดี 6 โมงเย็นทาง The Stadium ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าครับ